ฉากละครเมื่อคืนช่างโรแมนติก แบบเนี้ยต้องเมากับพี่
อ่าใช่ครับพี่
โหยไม่มีใครว่างสักคน
จัดละกันขอบคุณมากครับ เอิมกู๊ด
คะ
วันนี้วันอะไรนะ
เออวันนี้วันอังคารค่ะ
วันอังคาร ก็แสดงว่าวันนี้เป็นวัน
ทุกท่านครับบ่ายสามแล้วไปกันครับไป
ค่ะน้องเก่ง
ไปเร็วเร็วครับคุณเจนนี่ครับ
ใจเย็นๆสิคะน้องเก่งนะคะ
ป้าเฮ้ย
ไม่แกยังผิดฉันมีเรื่องเยอะแยะเลยแก
ไปไหนกันนะคะ
เอ้าแล้วจะยืนอยู่ทำไมล่ะไปสิกู๊ด
ไปไหนอะคะ
ไปก่อนมาเถอะนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อเอามามา มาเชิญเชิญนั่งเลยมา
ใช่แล้วตรงนี้
เฮ้ยกาแฟหอม โอ้หอมมากเออ เอาแก้วมา
ได้แล้วค่ะบอส
ไปกันเถอะโชคดีครับ
เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮะ คือต้องดื่มใช่ไหมอะ
สูตรใหม่สูตรใหม่
สูตรใหม่
หอมกรุ่น นี่ฝีมือเขาฝีมือเขาเลย
เขากำลังทำอะไรกันเนี่ย
ใช่อร่อย
แล้วกู๊ดอ่ะเป็นไงอ่ะทำงานอยู่ที่นี่ได้พักหนึ่งแล้วมีอะไรยังงงยังสงสัยอะไรอีกอีกไหมยังมีไหม
งงค่ะ
งงอยู่นะ
งงว่า นี่เราทำอะไรกันอยู่อะคะ
อ้าวคุณกู๊ดขาเราก็กำลังจิบน้ำชาแล้วก็คุยกันสัพเพเหระอะไรกันไปค่ะ
อืมใช่
จิบชาคุยสัพเพเหระในเวลางานเนี่ยนะคะ
ใช่แล้ว
ฮะ นี่บอสก็เห็นดีเห็นงามกับเขาด้วยเหรอเนี่ย
นี่ เลิกคิดในใจได้แล้ว
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
รู้สิ
อยากเต้นนะอยากเต้นระบำเท้า
ไม่ต้องคิดในใจแล้ววันหลังอะมีอะไรก็บอกออกมาใช่ไหม
อืมใช่เวลาอยากรู้เรื่องสัพเพเหระอยากจะปรึกษานู่นนี่นั่นนะแชร์มาได้เลยจ้ะ
พูดนู่นพูดนี่ก็ได้พูดอะไรก็ได้จะเมาบอสตอนนี้ก็ยังได้
ใช่
ชั่วโมงนี้บอสไม่ว่า
ถูกต้อง
บอส
ใช่ไหมฮะ
เป็นไงล่ะ ทีเนี้ยอยากจะเมาอะไรอะไรหรือยังจ๊ะ ลองดูสิสนุกนะ
อ่าเนี่ยมีหลายคนนะเมาได้เนี่ยเมานะแต่อย่าเมาบอสนะ
ชวนเมาตลอด
เออน้องเก่ง
ครับ
ว่าแต่ว่าน้องเก่งอ่ะได้บอกน้องกู๊ดหรือเปล่าว่าไอ้ที่พวกเรามีชั่วโมงจิบน้ำชาทุกอาทิตย์เนี่ย เป็นการ กระชับความสัมพันธ์แล้วก็เป็นการลดช่องว่างระหว่างเจ้านายกับลูกน้องเนี่ยเดี๋ยวน้องกู๊ดก็จะคิดว่าพวกเราทำอะไรไร้สาระหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกน้องเขาโตแล้วน้องเขาคิดเองได้
อืม แล้วนี่ว่าแต่ว่าน้องกู๊ดหายไปไหนอะ
กู๊ดอะไรครับ กำลังนั่งรถช่องว่างระหว่างเจ้านายกับลูกน้องอยู่นู่นนะครับ บอสก็เป็น
ไม่คิดเลยนะคะว่าบอสจะติดละครเหมือนกูด้วยอ่ะ
ก็ใช่สิ วันจันทร์อังคารบอสถึงได้รีบกลับบ้านไง
ใช่เอาอย่างนี้ดีไหมคะบอสเรามาตั้งชมรมการละครดีไหมคะ
เออก็ดีนะงั้น บอสเป็นประธานนะ
ดีเลยค่ะเดี๋ยวสมใจจะเป็น
การมีช่วงเวลาได้พบปะพูดคุยกันระหว่างเจ้านายและลูกน้องจะช่วยกระชับความสัมพันธ์และเปิดใจในการทำงานให้กว้างขึ้น